เป็ดอัง เป็ดตุ๋น อันนี้แม่นแผนกเพิ่นเฮ็ด อั่น take away ซื้อใส่กล่องกลับบ้าน มี crevettes มีอันน่ะผัดเปรี้ยวหวาน Non, c'est bon pour moi. Merci. ไปซื้อหมูกรอบมามื้อเช้านี่พี่น้อง อยู่นี่หั้นเด้อ ร้านขายหมูกรอบแบบว่ามันก็มีอั่นให้เราเลือกหลายร้านเนาะ อันนี้มื้อเช้านี้อันน่ะดาไปซื้อร้านตังแฟรเขาเอิ้นตังแฟร ตังแฟรนี่แม่นร้านที่แบบว่าเพิ่นหั้นใหญ่สุดแล้วล่ะอยู่เมือง Paris นี่ว่าจั่งซั้นซะ เพิ่นมีหลายสาขา อันดาไปซื้อหมูกรอบนี่ดาบ่ให้เขาเจ้าสับให้เดะ ดามาสับเอง เบิ่งแหมพี่น้อง มันร้านนี้แซ่บแบบว่าบ่เค็ม ลางร้านก็เฮ็ดเค็มเค็ม เป็นหยังดาบ่ให้เขาสับให้ เพราะว่าเวลาเขาเจ้าสับหั้นมันอยากมุ่น เราหั้นบ่มักมุ่น เรามักอั่นให้มันเป็นตอนยาวยาวเนาะ เนี่ยเดี๋ยวตัดให้ดู ฟังเสียงกรอบพี่น้อง กรอบไหม อืม นี่เราอยากได้ตอนใหญ่ๆ เราอยากได้ตอนยาวๆแหมหมายถึง เห็นไหมคะ เราอยากได้ตอนยาวๆ คันเขาสับมันจะเป็นตอนน้อยๆ ดาบ่มัก อืม อย่างนี้เราก็มาสับเอาเอง นี่คือหมูกรอบ เป็นหยังไปซื้อเขาหมูกรอบดาเฮ็ดบ่เป็นบ่เป็นจ้ะ เป็นแน่นอนพี่น้อง แต่ว่าดาว่าของเขาหั่นหนังมันนี่สิกรอบก่อนของเรา กรอบพลอยๆ กรอบแซ่บอีหลีนี่แหละจ้ะ อืม ดามักเฮ็ดตอนใหญ่ๆแบบนี้ เรามาตัดเอง เราต้องการตอนใหญ่ตอนน้อยเราก็เฮ็ดเอง ถ้าเขาสับให้เราเขาก็ฟ้าวสับฟ้าวแล้วสับลางเทื่อมุ่นอุ้ยปุ้ยพู้นเดะพี่น้อง แพ็กใส่กล่องแนวนี้ไว้กิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาชิมความกรอบให้ยิน อืม อืม พี่น้องได้ยินบ่ กรุบกรอบเนื้อนุ่ม อืม อร่อยจ้ะ แล้วนี่ก็แม่นเป็ดปักกิ่ง ตัวหนึ่งสิบแปดยูโร ประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่เราบ่ไล่เป็นเงินไทยเด้ออันนี้เด้อ เราไล่เป็นเงินยูโรธรรมดา <laughs> <laughs> เพราะว่าอยู่บ้านเฮามันก็ถูกอยู่แล้ว แต่ว่าเนื้อเนื้อแน่นๆ นี่แม่นเป็ดเป็ดเมืองฝรั่งพี่น้อง บ่แม่นเป็ดจ่อยๆเด้พี่น้อง แม่นเป็ดตุ้ยๆจ้ะ นี่เป็ดตุ้ยๆจ้ะ อือฮึ อ่าแบบนี้นี่เราไปซื้อเขาอะนะเป็นอาหารสำเร็จรูปมาโลด บ่ต้องเฮ็ดให้มันยากเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดแซ่บก่อนเฮา ทีนี้ก็มาหมูแดงพี่น้อง หมูแดงเป็นสันมัน หมูแดง หมูแดงนี่ดาเอามาแล้วก็หั่นหั่นน้อยๆเข้า เข้าตู้แข็งไว้คือกัน บัดเฮาสิเฮ็ดหมี่ซั่วมีหยังเฮาก็เอาออกมาอั่น อันเฮ็ดหมี่ซั่วเฮาก็เอาออกมาผัดใส่ได้โลด เดี๋ยวหั่นให้ดู เป็นสันหมู เพิ่นบ่ใส่สีแดงแรงดอกอยู่นี่นะ คันแดงเป็นตาย้านละย้านบ่มีคนซื้อติบ่ อันนี้ดาก็หั่นแบบ แบบนี้ไว้ใส่อันน่ะ ไว้ใส่ผัดหมี่ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดผัดหมี่ซั่วให้เบิ่งเด้อ แบบสไตล์ไอดาคือเก่าพี่น้อง <laughs> อันนี้เราเตรียมไว้เพื่อบ้านมื้อใดหันงานยุ่งวันไหนงานยุ่งเราไม่มีเวลาทำกับข้าวแล้วก็ เอาออกมาจากตู้แข็งแล้วก็มาปรับปรุงใหม่ ไม่เสียเวลานะคะ ต้องข้าวหมูแดงเป็นอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่า บางวันก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยงานมันยุ่งเนาะล่ะก็ได้ เฮากะ เอาแบบง่ายๆไว้ก่อน แล้วนี่ก็คือเป็ดพะโล้ นี่เป็ดพะโล้ก็มี อันนี้นะ เวลา ต้มมีมีร้อนๆแล้วก็ มีสำเร็จรูป <laughs> มีสำเร็จรูปร้อนๆแล้วก็เอาลงไป จัก สามสี่ ตอนแล้วก็โอเคเลยดีเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยพี่น้องอาหารจานด่วนจากหมูแดง หมูแดงอ่อนน่ะซื้อสำเร็จมาแล้วก็มาแช่ ใส่ตู้ ตู้ฟรีเซอร์ไว้ มื้อนี้คือมื้อนี้งานยุ่งยุ่งพี่น้อง ก็จัดแบบ งานยุ่งก็จัดแบบงานยุ่งพี่น้องแบบ แบบอ่าอิหยังล่ะสำเร็จรูป <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้นะหมู่เพิ่นไปอันน่ะปิดเทอม vacation อันไป vacances เฮาก็บ่ทันได้ไป vacances บ่ทันฮอดที่เฮา เฮาก็ งานยุ่ง นะคะ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนพี่น้อง พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ